เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
สบายดีท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชม เตรียมกับข้าวให้ช่างพี่น้อง กับข้าวมื้อเที่ยง
ผักอะไร มันสุก
ตำพี่น้อง ตำมั่วนี่ แล้วทีนี้ตำหุ่งแล้วนะ อันนี้ร้านเสี่ยวพี่น้องเอ้ย เสี่ยวไก่ตำมันนี่ ผักใส่นี่แหละ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไป ตามมาพี่น้อง ตามมากินนำช่างเด้อ ฮ้อนห่มขามเลยพี่น้องเอ้ย มา หาหม่องว่างก็ โอ้ย บ่ได้ปูสาดซ้ำ
เอาสาดมาทีหลังก็ได้
จักโมงกันเนี่ย
<laughs>
เพื่อนเหรอ ที่ว่ากินอยู่ป่า บ่ คันสิว่ากินอยู่ป่าก็ย้านหมู่เว้า
ก็นะฮะ กะล้างมาได้นี่ มือขาว
ๆ ย้านหมู่ฮ้ายก็เลยบ่เว้าซะดอก มาเด้อ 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 เอิ้นกินแล่นเข้า
เอิ้นเด้าเด้
แล่นหนี
เอิ้นเด้าเด้
แล่นเข้า
เด้าแล่นหนี
แล่นใส่
บ่
เฮ้ย บ่
แน่นอนที่แล่นได้บ่
ยกเว้น ยกเว้น ให้เพิ่นให้หัวหน้าไปสิ
หัวหน้าเอานะ
ยกให้หัวหน้าซะ
เอิ้นเด้าก็แล่นเข้า
ไอ้เปรี้ยวนี่แล่นเข้าได้ตลอด น้อยเปรี้ยว
เออ
ตัวมือลากมาเลย
ธรรมดา ธรรมดา
เกลือหมาเกลือแมว
กิน กิน
เด้อ กินข้าวเด้อพี่น้อง
น้องอิ่มแล้ว
พี่เดี๋ยวมันจะกินหรอก
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บ
โอ้ยเหนียวมือเลยบ่
ตีได้เด้อตำหุงนะเพราะว่าร้านเสี่ยวเฮาเอง
บ้านนั้นนะบ่
เออ ตีมันโลดบอกว่าแซ่บบ่แซ่บก็บอกมันโลด
ได้สิได้เว้ากินสิสดคำนึงสิ
เออว่าโลด
ซื้อจังได
ยิว
ได้แท้ได้บ่พบ
ผมโบ
ยกโป้ให้
มันแซ่บดีเนาะ
ไม่ค่ามูนี่ปากจัดเด้
ใครกลัวจะไหน
หักด่ามันโลด
เพิ่นว่าคันบ่แซ่บก็ให้ติ
เออ
เปลี่ยนแปลงสิได้ปรับปรุงบอกมานี่
โอ้ย
ให้มาใช่นี่
ข้าว
สบายดีพี่น้อง
ข้าวตำบักหุ่งนี่
ข้าว
ข้าว
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิด
<laughs> มันว่าคันมึงบ่อยากล้างจานน่ะมึงซื้อมาซื้อห้านกูโลดมันหน่อยมันแห่งขี้โม้
ก็ว่านะ ก็ตอบแม่สาวตำ
อ่าแม่นความพี่อ้ายบ่จัง
สาวตำจัด
เมื่อจะ
มันน่าเจ็บ มันนี้ยังบ่จะผ่าน
บ่แม็ก จะไปโรงเรียนเจ้าอันย่างไปหรือขี่รถไป ขี่รถไผ ขี่รถไอ้ซิง ไอ้ซิงน่ะขี่รถไผมันต้องขี่รถเราไป
เราอยากเอา เสียละเสียสละให้น้อง
เสียละเสียสละให้อาจารย์ อันนี้ ถามเพิ่นเด้อ ซอยผักกินครับขอบคุณซอยกินกับตำ
ไอ้นั่นมันแข็งกับเพิร์นอ่ะมันแต่มันยุบเอาหรอก เอาละ แน่มาดู เออ
น้าบ่วงอ่ะ ขั้นเดียวก็จะมาญาติมือปรับๆอยู่เดี๋ยวนี้ จะได้ให้ลุงและเบิ่งคักเลยเนี่ย
<laughs>
ให้ในนี้ผู้ไว้เสร็จแล้วก็
ตามบ่18
แต่จะมาเดียบแห่
นี่กี่เหี่ยวได้ได้บ่
บ่18
กี่เตตัวบังหุ่งอยู่หน้าต้นทำได้แล้วบ่
ก็เพิ่นลูกสาวเพิ่น เพิ่นเอางัว
ไพ่เบล
อัน รถ คุณลำยอง เจ๊ลำยอง
มาหุ่งนี่แม่พระบ่ผ่านแม่เฒ่าบ่ทอเจ้าตำ แม่น เจ้าข่อยได้เจ้าแล้วหมู่
มากินด้วยแม่
บ่แซ่บหรอกแซ่บกว่า
เฮ้ยมันบ่เจ็บ
มันบ่ผ่านก็บ่ผ่านเนาะ
มันบ่พออีแม่เลยเนาะว้าวแล้วแหละเนาะมันจังสิได้
กินหมูเลย
นี่น่ะไม่ขาวตำเสร็จ
มื้อนั้นนั่นหวยเกือบบ่ได้ล้างจาน
ตัวตั้งหนักตั้งตอนแม่มันจะจังว่าแซ่บว่า
ขณะพ่อเฒ่าว่าพ่อเฒ่า ว่าเราบ่ได้ชิมนะนี่ว่าซั่นโธ่ขนาดชิมบ่ชิมซำนี้ชิมสิซำใด
จะบ่ได้ซีมใด
ถือว่าว่างมือใส่สุขขับสุขควรปรับ บ่ได้ตีได้บ่ได้ตี
เด็กตา
อะไรเ
แม่ค้า
ตวง
จ้ากินได้อยู่ใช่ไหม
กินบ่ได้ได้จังบ่ซี
แม่
บ่ได้ตีแม่ค้าแต่ว่า
กินไม่ได้อย่าเข้ามา <laughs> กินข้าว
ที่มึง
กินบ่ได้แล้วบ่ได้บ่
ซื้อ
ที่มึงเนาะ
นี่
ที่มึงกินมันกินนี่
อัน
กันผู้สาวงามมาขนาดนั้นนะแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บอยู่ซั่นแหละผู้บางคนน่ะ กันผู้สาวตำน่ะ
บ่ทอบ่ทอ ว้าวโลดมันบ่ได้ให้อันนั้นได้ ตีส้มหมอสิได้ปรับปรุงมาว่ะ
มันนั่งกับผ่านบ่ผ่านอีก
บ่ผ่านจังแนวบ่
ตีเป็นได้เปิ่นเนาะ
ไม่
การ
ตีได้
อันนี้น้อยหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้บ่ผ่าน
ตัวนี้ หวานเค็ม
มื้อแรงไปอยู่ล่ะโรงเรียนน่ะ
ไป
ตัวนี้ว่าไข่แหน่น้อยหนึ่งตัวนี้
ก็แล้วเขาผักให้วันครู
ทั้งหวานทั้งเค็มมันเนี่ย
หืม
วันครูแล้วเขาผักให้
มันก็พอกินได้อยู่แต่ว่าว่าพื้นนามันจัดอัน
บอกเมื่อเอิญค่ะ
เป็นจังพวก
นี้นนบ่จัดนะ
เป็นเบิ่งเด้อเตียงหักนะ
เมื่อยังบ่ได้ผัก
มันถึงขั้นว่า
มาเตียงห้างกับบอกเลยยับไปพุ่น
จัด
อย่าไปพุ่นละ
ละ
มา
เตียงหัก
บอกว่ากินข้าวแช่แต่เตียงหัก
ว่ามันกินคนละรสคือว่า
จะปากกินเขาตำให้กินบ่แห้งตัวเองนั่งอยู่ซื่อ
เอาข้าวเจ้าให้ตี
นักเรียนบ่นี่เสื้อขาวนี่
บ่แม่นแล้ว เสื้อขาวคนละขาวได้นี่
บ่อาจารย์
บ่แม่น อันนี้นักหลอก
เอาติ๊บขาวคือบ่เอามาทางลุงเมในติ๊บนะลูก
นักหลอกบ่ มันอยากถึง
เออ อยู่นี่แหละอาจจะ มานั่งเบิ่ง
กินกับข้าวกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ชมวิวธรรมชาติข้าว
เว้ย
หอมกินข้าว
ใครก็ต้องไปนั่งกินอยู่บนของใหม่นะ ว่านนี่ผู้บางคนอยากกินอยู่บนของใหม่ป้าทั้งกินทั้งเหือดแตกออก
อยู่ไส
นี่ว่าจ้ะ
กินอยู่ในห้องแล้ว
ของครัวนะ
กินแล้วเพิ่น
บนเห็ดใหม่แล้วปูกะโลกครับแม่
เพิ่นเนี่ยนะมีหมอกินนะครับที่ไปออก
อืม
กินหมองใหม่นี่แหละว่าซะอยากลองว่าซะ
มายังไกล ไปไปง่าย
ลองแล้วกิน เขาแล้วทั้งเหือแตก
วันนี้เพิ่นจื้อเพิ่นถามหาอีกได้ในใจหมอ
ทุกรายละเอียดก็เลยได้
มื้อนี้กินธรรมชาติ โอ้ บ่ได้ใส่พัดลมก็ยังเย็นพอแห้งเลยนะ
มันอยู่ในมันคือบ่เย็น
อัน ตอนซื้อคือจังว่าเบิ่งน่ะผักบัว
แต่ก็ซัก
ได้
แล้ว
ขายแบบ ของตลาดซื้อ
เดี๋ยวให้ทำก่อนได้ก่อน
ก็บางนาก็
พักตลาดบ่
คือทำอะไร
จักบ่จักหนาจักเขาซื้อ
ละ
ค่อยเว้าเด้
บ่แม่น
บ่แม่น
อันแล้วซื้อไปในลังตู้ไหน
คือเช่าป่ะ
เออเช้า
ของแม่ซื้อได้สะ
ไผสิจัก
กูว่ากูซื้อสมผักบัวกันยังว่าโอ้ยขนมเนี่ยบันคนละบ่ตรง
ก็คอยนะคอยยังสมพระหอยอยู่นะคอย
จักแล้ว
เอาในลังตู้ในเฮือนครัวตอนนี้เออ
อ้ายจะเอาเขาไปเมียนหน้าไปเสือครับ
เราเห็นตัวหนึ่งนะ ตัวพักไงเตาแก๊ส
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ต้องมีในเท่าแก่นนะ
แซ่บว่า
ตัวมักบัวนะ
เอาแซ่บจังได๋เนาะห้องอัน
ผู้สาวต่ำ
ไอ้บ่อีกอย่างกัน เอมีอันนั้นนะ มีเสื้อสายเพิ่นอยู่ในหั้นเด้ <laughs> อยู่ในครอบครัวนั่นแหละ
มันบ่แซ่บบ่ได้
บ่แซ่บก็บ่ได้
แซ่บปานใดก็ภูมิใจว่าแซ่บ
เออ
ของดองเห็นนะ บ่
เออ แม่น
ของดองมันเห็นนะ
แม่น ก็ดองก็แม่นแหละดองเพิ่นนั่นแหละ
ป้าแล้วยังขับเบิ่งในคลิปตัวนี้นะ บ่มีป้าแล้วก็ขับ
ถ้าเบิ่งมื้อนี้แล้วเขาว่าบ่แซ่บคือเก่าเขาว่าบ่แซ่บ
<laughs> แม่นแล้วนะ
เขาว่าบ่แซ่บนั้นเบิดแล้ว
เอาไปอะโอ้ย
ว่าแม่เฒ่าจังวะ
บ่แซ่บ
ปรับปรุงไหมบอก
นั่น ปรุงไหม เอาบอกมันแล้ว มันก็
เออตัวนั้นเลยมันขับ
ข่อยเห็นอยู่ในเตาแก๊สข่อยก็ยังว่า
มันไปว่างบ่มือบ่ย่าหาบ่เห็น
แล้วยังจะอ้ายซื้อ
เอออ่ะ
สมบัวอีน่าเจ็บอันแจ้อันห้องน้ำอยู่
จักแหละจักเจอะไร
ดอกบัวเนาะ
เบิ่งสิขายเบิ่ง ว่าตัวใดสิแซ่บกว่ากัน
บ่แม่นเนาะ บ่แม่นสมบัวอยู่ตลาดเทิงเนาะ
อืม
สมผักบัวแถวน่ะบ่มี อยู่ตลาดเทิง
สมมติบัวตลาดเข้าขั้นบ่แซ่บเลยเนาะ
เขาเสีย
แม่นล่ะ
เขาก็
เขาเทน้ำ
เขา
ไป
มันสิ
บ่คั้นซ้ำ
เขาบวชตลาดมันลายเนาะเขาขันลาย
นี่นะนี่ ใส่ว่าใส่ร้ายเถื่อเจ้าขั้นสมพักแล้วเจ้าตีนเจ้ามือขั้นแล้วตีนขั้นเขาว่าเลยได้นายนะ
อืม
ที่นายจะเขาซื้อหรอ
เขาขันแบบ
เว้าแห้งปานนั้นบ
เอ่อแล้วก่อนอ่ะ ไม่เรื่องหนึ่งเพิ่นว่าลูกอ้อยหลักวานมันคอยจนหายจนบอกเขาไปหา คอยไปย่างไม่ได้
เว้าในบ่งามเนาะเฮาคนปนาผาพื้นไผจะไปหลักหวาน
ย่างผ่านรถ ฮะ
แม่นเลยนะ
สัมภาษาหวานอยากเฮ็ดกินเองก็เป็นได้
เงิน10,000กีบ
เอายังบอกว่าต้มกบ
เบิ่ง เบิ่งตัวนี้นะสีมึงก่อนเด้อ
เงิน10,000กีบว่าลัก
นี่เอาตัวแจวนี่ออก
ผ่านหรือบ่ผ่าน
ตัวเล็ก เลยต้มกบตัว
No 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 no
อืม
ลาวมันได้กิน
เอาค่ะ
อะไรยังว่า
นี่เอาลงนี่แล้วเนี่ย
เนี่ยสวยเจ้า
ตัวนี้ผ่าน ผ่านตัวนี้นะ
เอาไว้ทำกันเลยละ
ไปเอาถ้วยแจ่วออก
เงิน10,000กีบว่าข่อยลัก
กูได้แล้วกินข้าวบ่มีเจียวไอ้เบล
ผ่านกว่าตัวนั้น
บ่ได้คนละนาย
อืมได้บ่แล้ว
เพชรตัวได้แห่งจำจำตัวได้แห่งเด้าเขายังว่า บาสิว่าผู้หลักพังทั้งหวยพได้ยิน
เป็นได้พ่อแม่คือข่อยว่าอยู่บ่ มันบ่คมเด้ <laughs> เนาะ
เนี่ยมัน
แบบดู
ก็สิเพลงมันเพียงเนาะ
ไข่ก็ตัวนี้
เอาเกียร์มามึงดู
เอาแจ่วมามึงดูบาดนี่เปลวขึ้นคนกลางโลดแจ่วนะ
เพลงพัง
เต็งผัก
เอาลงแล้ว
แล้วก็ ตำหุ่งตัวนั้นสิลง
พักมันยุบใส่ขางมาหุงนะ เออ
ตำบักหุ่งทอดแดดกันโลดนะมันยากอะไร
ไปคนละอย่างอยู่แล้วแหละ
ตัวได้แซ่บก็แซ่บตัวได้บ่แซ่บก็ปนกันโลด
มันก็โตกหน่อยพุ่นเนาะ
เอาก็คงจักว่ามักแจ่วมื้อนี้เด้
มื้ออื่นให้แต่ก้อยเจียว
เออ
โอ้ยบาทนี่ซื้อกระโตกใหญ่กว่านี้
มันสิมักแจ้ว่าเพราะว่ามักแจ้แม่เพิ่นอยู่เฮือนก็ให้
เออ
บ่
จะเจาะ
ปฏิหังหักบาเจาะๆนี่บ่
เราลินเด้อพี่น้องว่าหยอกกันลินเด้อจะถือซาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ต้นลมหมักม่วนพี่น้อง
สมรมมักม่วนเนาะ คันแม่นมีบุญมีงานแห่งม่วนกว่านี้เนาะ
ม่วนกว่านี้อีก
จักม่วนทำได้จะลืมรถ
ไปเรื่อนรวยเบล
เด่นน่ะ
ขี่รถมาอย่างเมื่อบ่
เออ
จอดอยู่พี่เด้
อยากพอประตูเอ้า
เออ
เจ้าอยู่ไปใช่น่ะก็รถเจ้าได้เออเนาะลืมว่ะ
ของหมูปลาให้เราอย่างเขาเทือนก่อน
มือเฮือนฮอดเฮือนมาได้จิตติดชอบบ่เห็นรวดขึ้นชวดแล้วบัด
เป็นอย่าง
กินของเด้อพี่น้องเอ้ยหลายอย่างเลยแนวแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่คือสร้างอยู่อเมริกานะ
อืม
สร้างอเมริกานะโอ้ยเขาอ้ายเพิ่นเว้าให้ฟัง
เป็นจัง
หลายเรื่องเนาะ เป็นทำได้ทำหนึ่งกัน จักเพิ่นว่าอิหยังน่ะข้อยลืมเลย
มื้อนี้ต้มกบกระสร้างใหม่
กินกับข้าวกินกับข้าวก็กินยากได้อยู่อเมริกาน่ะ
เข้มข้นก็ได้บ่คือว่าแนวสืบปากแบบนี้
อืม
คันข่อยน่ะเข้มข้นกว่านี้
สร้างแม่นสร้างใหม่เฮ็ด
เออ ผู้นี้น่ะพ่อครัวผู้นี้น่ะเฮ็ดมื้อนี้ แม่ครัวบ่อยู่ <laughs> อืมพ่อครัวเฮ็ดมื้อนี้
ไม่ครบอยู่ตกขั้วเห็ด
อีพ่อมั้งเราขึ้นมาต้มแป๊บเดียวเราก็ลงเห็ดตีนถาด
เอินบอกได้เขาบอกบอกครับ ยังไงกลาแน่สันผมเป็น
บัก
ครับ
เข้ามาเลย
ไอ้
ติดทัก
มันไปใส่ยามันว่า
ยังบ่ได้มานอนเฮือนได้อีพ่อนะ
เอ้ย
ตั้งแต่หมู่พุ่นแหละ
บ่มาแล้วป้าบ่ให้มา
<laughs>
อันอย่าเมื่อได้อาเอ้ย
ถ้ารถสิฮอดไม่ไง
พี่นางบ่ให้มา
เออ
โอตาเฮาสิขอนอนนั่น
พี่นางเพิ่นบ่ให้มา
เออพี่นางเพิ่นบ่ให้มาเมื่อก็เย็นแล้วอยู่อุ่นลูกอุ่นหลานได้อย่าเมื่อได้
จัก 2-3 มื้อ
เออ
ป้าก็บ่ให้มาอาวก็บ่ให้มา
แนวมันเลย
บ่ให้มาพอคน
แนวมัน
โอ้ยอุกอ่างเด้บาดแจกแล้วแล้วเอ้ยน้องสิเมื่อป้ามันยังอุกอ่างอยู่ค่ะ
ก็เลยอยู่ไปแบบ
เออไม่เพื่อนกันเนี่ยแหละจน
อยู่ไปมันก็เย็น
มานอนเป็นหมู่เนี่ยได้ลาวอ่ะ
จักอาทิตย์จักใดนี่ล่ะ
เออคันมันว่างก็สิให้เด็กน้อยออกมานอนเป็นหมู่อยู่
เอาอยู่ของไปมันก็เย็นไปดองก็ว่าไประบายไปแหละ
บ่เราว่าคันอยู่กลางบ้านก็ใครนึงแน่อยู่ได้เราอ่ะนี่เราอยู่ผู้เดียวหลังเดียวเราอ่ะบ่มีหมู่เราอ่ะ
ก็ว่าไป อันนี้เขาตะดอนนั่นเด้
มันเย็นเราอ่ะ
ลูกเต้าแล้วก็ร้ายอยู่ใครอยู่แล้ว
เขาตะดอนนั่นเด้
ลูกเต้าหลายอยู่หัก
ไปเพื่อนจักอาทิตย์จักใดนี่แหละ
ตรงว่างน่ะก็อยู่ใกล้อยู่
น้องสาวหล่าแหละ
ไปเขาก็อยู่เพื่อนเขา
ออกมานอนนำเนี่ยได้เราอ่ะ
ลูกสาวหล่าเราแหละ
ใจกระต่างกับบ่ทอดพี่น้องเฮาเองเนี่ย
อยู่นำตลอด
อืม
เพื่อนพี่ไอดาครับเพิ่นแม่มินนี่พ่อมินนี่ยังว่าเรายังสิมือบ้านให้ปังแล้วบัดนี้
อันแล้วนอนก็มาแต่เฮิงเลยเด้
อืมเอื้อยนอนก็สิได้เมื่อไทยแล้วบัด
เมื่อไทยได้บัด
เมื่อบ่
เป็นพัวใส่
ยังแล้วแล้วเวียกแล้วงานพุ่นล่ะ
ผัวไทย
ก็ว่าแต่
จักเลยเนาะเผื่อจัก
ข่าวอย่านะเอาเลยหันมาอีกก่อนนะโอ้ยกินไว้แท้น่ะ
ตายตาย
กินแต่เฮิง
เอาเลย กินแต่หึงก็อย่าไว้แท้ โอ้ยเสียดายดิคะแนน จากนี้ของซื้อมาน้อยเออ
จังเลยเนาะเอื้อยนอนเราอาจสิเกี่ยวเขาแล้วได้เพราะว่าเกี่ยวเขาแหละอาจสิซอยน้องเราก็ได้
มาโทษ ลายในใจยังตั้งสามคน
ซอยน้องซอยแม่แหล้วเนาะห้องพ่อก็บ่อยู่แหล้ว
นั่นเห็นยังคืองบทั้งมือทั้งตีนน่ะย่อมแล้วบัดเนี่ย
ต้อนรับแขกน้อย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบัดคนอีดายาคอนหมู่
<laughs>
บ่ส่งเป็นไดข้าวกินข้าวหมู่ ข้าวโตแพงไว้ขาย
พี่น้องคันคลิปนี้ก็
ขนาดซื้อเลขข่าวกันยังอยากกินน้ำลอยยังเห็นมีน้อย
จบเพียงเท่านี้พี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง